ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องนี้ต่อกันหน่อยนะครับวันนี้วันคล้ายวันเกิด ของพระมหาสมปอง นี่ฮะครบอายุสี่สิบสามปีนะครับ ก็เลยไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่จังหวัดชัยภูมิที่เป็นบ้านเกิดนะฮะไปกับสามพศนะครับ ฟังในไลฟ์ของพระมหาสมปองเนี่ยบอกว่าแหมได้คุยกันละกับพระมหาไพรวัลย์ด้วย ว่าเราจะมีกันอยู่แค่สี่พศนะพศพระสงฆ์อะที่เหลือจากนี้ไม่มีแล้วนะก็คือพศสมปองพศไพรวัลย์พศสมพงษ์และพศนพันธ์นี่นะฮะที่จังหวัดชัยภูมินะครับวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบสามปีของพระมหาสมปองก็ไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านป่าว่านอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับสองร้อยยี่สิบทุนนะจำนวนทั้งหมดก็ สองแสนสองหมื่น บาท
ค่ะ
ก็มีญาติโยมที่เขาทำบุญมาด้วยนะครับแล้วก็สมทบทุนสร้างอาคารเรียนอีกหนึ่งหลังนะหนึ่งล้านบาททุนการศึกษาอีกหกล้านห้าแสนบาทนี่นะฮะมอบให้กับโรงเรียนแล้วก็คุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนด้วย มีจัดกิจกรรมแข่งฟุตซอลกันด้วยนะครับระหว่างทีม เอส พี Academy นะ เอส พี ก็น่าจะย่อมาจากพระมหาสมปองนะครับ กับทีมของบรรดายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับมีแจ็คแป๊บโฮกับแป้งฝุ่นนี่สองยูทูบเบอร์ชื่อดัง นี่มีเค้กวันคล้ายวันเกิดที่ คณะครูอาจารย์นำมามอบให้ด้วยนะฮะยูทูบเบอร์เขาก็มา
ค่ะ
พบปะกัน
ค่ะ
เนี่ยตามประมาณอย่างนี้นะครับ อ่าส่วน รายการเด็ดรายการหนึ่งของวันคล้ายวันเกิดของพระมหาสมปองนี่ฮะพระมหาสมปองวันนี้ไลฟ์แทบทั้งวันอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าถือโอกาสนี้ขอสุจิปุลิฟังคิดถามเขียนกับ บุคคลผู้มีชื่อเสียงในหลากหลายวงการนี่คุณวูดดี้นะฮะพิธีกรชื่อดังนะครับ
ค่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่มาที่งานที่ชัยภูมิที่มาเตะฟุตบอลมามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยคือคุณแป้งฝุ่นกับแจ็ค แป๊บโฮแล้วก็ลุงโทนี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ หรือว่าพระเอกดังอย่างคุณติ๊กเจษฎาพรผลดี
ค่ะ
นะเขาก็มาทางไลฟ์กันนะครับในการสนทนาพูดคุยแล้วก็สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆกัน
กราบนมัสการ
สมหัวแล้วหนึ่ง
ใกล้ๆใกล้
โอ้ยคิดถึงจังเลย
ๆนี
พี่วูดดี้
อย่าสึ
่
คิดถึง
กนะ โยมอย่าสึก
คิดถึงคิดถึง
สึกไปทำไม
ไลฟ์ต่อได้เลยลูกไลฟ์ต่อเลย
เธอจะสึก
ไปต่อเลย
ไปทำไมเปล่าเมื่อเมื่อเช้าเพิ่งได้ยินเพลงนี้ทางวิทยุก็เลยมาร้อง
ถือถือถือซะว่าเป็นคำทักทายนะฮะพี่วูดดี้ เมื่อคืนนี้
นมัสการ
โยมพี่วูดดี้ต้องการทีมงานอีกสักคนไหมฮะ
อ่าจะจะจะส่งใครมาครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวยังถามอีก
อ๋อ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 
ยังจะถามอีก
อุ้ยตอนนี้กำลังกำลังต้องการแบบว่า storyteller คือนักเล่าเรื่องอยู่
ท่านท่านไพวัลย์ไม่ใช่นักเล่าเรื่องฮะท่านไพวัลย์เป็นนักสร้างเรื่องฮะ
โอ้ย
คือต้นสายปลายเหตุของพระมหาไพรวัลย์หรือพระมหาสมปองที่บอกว่า
ผมหัวแล้วหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลย
จะขอลาสิกขาเนี่ยเราก็ฟังกันมาหลายวันแล้วนะฮะ
พี่
ใช่ค่ะ
ก็สืบเนื่องเรื่องการแต่งตั้งเจ้าวาดวัดสร้อยทองนะครับถ้าท่านรักษาการท่านปัจจุบันไม่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ
ไปทำไม สึก
วันนี้
ไปทำไม
พิธีกรคนต่างๆที่พระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปองได้สอบถามพูดคุยด้วยสุจิปุริเนี่ย
หรือถือจะว่าเป็นคำทักทายนะฮะพี่
ก็แน่นอนว่าคำถามนี้แต่ละคนเขาก็ถามกันเยอะ
เดี๋ยวพี่วูดดี้ต้องการ
ค่ะ
ใช่ไหมคงไม่พ้นเรื่องที่ว่าตกลง
ทีมงานอีกสักคน
ลุงโทนี่คนน่ารักจากคน
จะสึกจริงเหรอ หรือว่าจะย้ายวัดหรือจะอะไรยังไงนี่ฮะคือต้องให้พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนถามนี่แหละนี่นะครับ
หน้าพิซซ่าหน้าปลาร้า หน้านั่นหน้านี่ ลุงโทนี่คนน่ารักนะน้องนุ่งคนไหนที่แบบว่า แหม
ตกลงพระอาจารย์ตัดสินใจจะสึกจริงๆเหรอครับ
คำถาม
อีกสามปีเนี่ย
อ่าสองปีเองฮะ สามพฤศจิกาสองห้าหกหกปีที่หก
อ่าสองปีอ่ะ อ่าอ่า จะจะสึก
ฮะฉะนั้นใครอยากใช้งานมาในช่วงที่เป็นพระก็อยากให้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 เต็มที่อะไรเงี้ยพระที่จะสึกจริงๆเขาไม่พูดเยอะเขาไม่พูดเรื่องสึกด้วยซ้ำ พระที่พูดว่าสึกบ่อยๆไม่ค่อยได้สึกฮะ เป็นอาถรรพ์ไม่รู้ทำไม
อืม
ฉะนั้นอาตมาพูดบ่อยๆเพื่อว่าอาตมาจะได้ไม่สึกเนี่ยพี่หนุ่ม
คำถามที่สองพระอาจารย์จะย้ายวัดจริงเหรอ
ไม่ฮะอาตมาเป็นเหลนอดีตเจ้ามาสซึ่งซึ่งพระราชทานเพลิงศพไป อาตมาไม่ไม่ได้อยากอยู่วัดอื่น
ครับ
คือพระมหาไพรวัลย์เนี่ยบอกว่าถ้าสึกก็คงสึกทันที
ตัดสินใจจะสึกจริงๆเหรอครับ อีกสามปีเนี่ย
ค่ะ
แต่อาจจะทิ้งช่วงแค่ไม่กี่เดือนสักก่อนก่อนเข้าพรรษา
อ่าสองปีเองฮะ สาม
อ่าสองปีอ่ะ
ปีหน้าถ้าเกิด
อืม
เจ้าวาดวัดสร้อยทอง
จะจะสึก
ที่รักษาการรูปปัจจุบันท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัด
ฮะฉะนั้นใครอยากใช้งานอาตมาในช่วงที่เป็นพระก็
ค่ะ
แต่พระมหาสมปองท่านบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านขอเวลาสองปีท่านถึงจะสึกนะฮะ
อยากให้ให้ให้ ให้เต็มที่อะไรเงี้ยพระที่จะสึกจริงๆเขาไม่พูดเยอะเขาไม่พูดเรื่องสึกด้วย
วันนี้เราก็ได้สอบถามเพิ่มเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พระที่พูดว่าสึกบ่อยๆ คงไม่เปลี่ยนใจถ้าไม่ใช่
พระมหาสมปองบอกว่าพระมหาไพรวัลย์ท่านท่านก็ยืนยันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ท่านไม่ขอตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมก็แล้วกันเพราะว่าได้คุยกับสื่อมวลชนไปเยอะแล้ว
มันเน้นถึง ท่านเน้นมากแต่ว่า
ค่ะ
จริงก็มีความพยายามอย่างอื่น
อีกเหตุผลหนึ่งคือพระมหาไพรวัลย์เนี่ยต้องการกลับไปดูแลโยมแม่ที่ตอนนี้ก็
นะจริงๆน้องก็ชวน ไปกราบ ต่างๆไปคุย
แก่ชรามากแล้วด้วย
มาติด
ส่วนพระมหาสมปองท่านบอกว่าท่านตั้งใจว่าอีกสองปี
มันไม่ได้มีใคร แต่ถ้าจะมาแซวคือแต่ไม่คุยกับใคร
ท่านจะสึกก็เพื่อไปดูแลโยมแม่เหมือนกัน
ก็จริงๆแม่น้อง
ส่วนแนวทางการใช้ชีวิตหลังจากสึกนะถ้าเรื่องราว
จะไปตรงนั้นแล้วชอบ ทำ
ในวัดสร้อยทองมันเป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะ
ดูสิหลวงพี่พระที่
ก็จะไปทำงานช่วยเหลือสังคมนะพระมหาสมปองบอกว่าอยากจะไปเป็นพิธีกร
อย่างเงี้ย โดยไม่ได้ เกรงกลัวอะไรโดยมีความมั่นใจแต่ว่าที่จริง
หรือไปเป็นนักข่าว
นะ
หรือเป็นนักพากย์บอลก็ได้
ในพระเถระในครูบาอาจารย์สังเกตได้เลยแต่ว่า
อืม
ความยุติธรรมมันสำคัญ ก็คงไม่เปลี่ยนใจถ้าไม่ใช่ท่านพระราชปัญญาสุธีเจ้าคุณอุทัยเพราะว่ามันเน้นถึงเรื่องความยุติธรรมด้วยการที่มีคุณธรรมยุติธรรมในเรื่องนี้เนี่ยท่านเน้นมากแต่ว่า จริงๆก็มีความพยายามในการจะพูดคุยอยู่นะจริงๆน้องก็ชวนที่จะไปกราบไปอะไรต่างๆไปคุยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอาตมาติดจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอันนี้ไม่ได้หนีนะแล้วแต่ถ้าอาตมาแซวคืออาตมาไม่ได้มีเรื่องกับใครท่านพี่ไม่ต้องไปนะฮะแล้วก็จริงๆแม่ท่านไม่สบายท่านจะไปก่อนหน้านั้นแล้วที่หมอปลาพูดจริงทุกคำแต่ว่าก็เพราะหมอปลานั่นแหละที่อยู่สิหลวงพี่พระที่จะมาพูดชัดๆอย่างเงี้ยโดยไม่ได้ เกรงกลัวอะไรโดยมีความมั่นใจแต่ว่าจริงๆน้องมีความเคารพนะในพระเถระในครูบาอาจารย์สังเกตได้เลยแต่ว่าความยุติธรรมมันสำคัญอันนี้คือท่านไพรวัลย์ส่วนอาตมาเนี่ยที่อาตมาบอกว่าสองปีก็คือสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีนี้หกสี่ก็หกหกเนี่ยว่าอาตมามีภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำก็อยากเป็นหมดเลยอาตมาอยากพากย์ฟุตบอล นะหรือวิเคราะห์ฟุตบอลเรารู้จริงหรือเปล่าก็ต้องไปทำการบ้าน นักข่าวก็ชอบสึกก็เป็นดาราไหมอะไรเงี้ยเคยไปแจมหนังสี่ห้าเรื่องอุ้ยถ้าท่านจะกรุณาเราได้นะยินดีเลยคือมาอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นหลายๆอย่าง ถ้าเป็นไปได้คืออย่าคิดว่าคน ต้องบวชเท่านั้นจึงจะทำความดีได้อะไรเงี้ย
อ่า
อื
พระมหาสมปองท่านเป็นเด็กหงส์
ม ค่ะ
เชียร์ลิเวอร์พูลอ่าแต่บางทีญาติโยมก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะพระเชียร์ฟุตบอลอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ท่านก็เชียร์ในมุมของท่านท่านคงจะมีวิธีการในการติดตามอ่ะนะ แต่ทีนี้เนี่ยอยากฝากบอกอย่างนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พระมหาสมปองท่านฝากให้ติดตามรายการสติสัมปชัญญะ ทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองที่ท่านชมเราอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงเช้าทุกวันนะครับหลังข่าวเช้าหัวเขียวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะพระมหาสมปองท่านทำรายการคู่กับพระมหาไพรวัลย์นะครับรายการสติสัมปชัญญะก็ติดตามกันได้ฮะ
อืม คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบ้างก็ให้กำลังใจ
ครับ
พศทั้งสองรูปนะคะ ทั้งพระมหาไพรวัลย์พระมหาสมปอง
อืม ครับ
บ้างก็ส่งคำถามมาเหมือนกันแต่แหมเราไม่ได้มีการคุยผ่านเพจ Facebook กับท่านเนาะ คุณผู้ชมส่งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ
พระท่านจัดงานวันเกิดเป่าเค้กวันเกิดมันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ก็เป็นหนึ่งในหลากหลายคำถามนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม